ก็รักไปหมด แล้ว ให้ไปหมดแล้วทั้งหัวใจ ที่มี
เธอไม่ต้องรอฉันแล้วนะ ไม่ว่าผลสอบจะออกมาเป็นยังไง ฉันจะสอบได้หรือสอบไม่ได้ ต่อไปนี้เราไม่เกี่ยวกันแล้ว
มันเป็นซีนเรียกน้ำตานะฮะคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือแขกรับเชิญของเราน้องออมสุชาสวัสดีจ้าน้องออม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตะหลิวของเรานั่นเอง
ตะหลิวยุย
มันยังไง
สวัสดีพี่ไทย
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ทำไมชกกันทำไม
เดี๋ยวก่อนต้องเล่าให้ออมเล่าให้ฟังหน่อย
ผู้หญิงสวยอะค่ะผู้ชายก็แย่งกัน
ไหนไหนเล่าให้ฟังตอนที่เขาชกกันทำหน้ายังไงนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ตอนดูใช่ไหมคะ
เออ
ดูซีรีส์เรื่องนี้เพิ่งดูเมื่อกี้เองทำหน้า
ค่ะ
จ้ะ
แบบเนี้ย
คืออะไรอ่ะอินเหรอ
แต่เจตนาไม่ถูกแต่เหมือนก็ชอบนะเหมือนชอบให้เขาชกกัน
คือ
เป็นคนที่แบบว่าชอบความรุนแรงหรือยังไงเนี่ย
ไม่เราไม่ได้ดูฉากนี้ใช่ไหมคะตอนเขาถ่ายกันเราก็เพิ่งมาดูเมื่อกี้นั่นแหละ
ค่ะ
อ๋
อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่า
อ
คือตะหลิวไปถึงขั้นนี้ได้ยังไงอะความเป็นตัวละครตะหลิวอะมาอยู่จุดที่ผู้ชายแบบ
อืม อืม
ชกกันเพื่อเราได้ยังไงอะไรแบบเนี้ย
รู้สึกอะไรว่ารู้สึกแบบเป็นผู้หญิงสวยมากเลยนะพี่ออม
ดูสวยมากดูสวยมาก
แล้วถ้าเกิดมันเกิดขึ้นในชีวิตจริงอ่ะจะทำยังไงอ่ะมีคนมาชกกันเนี่ยเพื่อเราเนี่ยฮะ
นั่นน่ะสิ
ก็เคยมีนะคะเอ้ยไม่ใช่
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะ
ทำยังไงทำยังไงห้ามไหม
ทำยังไงอะเราก็คือต้องเป็นกรรมการเหรอหรือ
คือ
ไม่ดิพี่
เราจะรู้สึกยังไงอ่ะแต่พี่ว่ามันคงเป็นความรู้สึกที่ประหลาดดีเหมือนกันเนาะอยู่ดีก็มีคนมาสู้กั่นเพราะว่าเราอย่างเงี้ย
ใช มัน ใช่มัน
ถ้าเป็นหนูนะหนูจะภูมิใจตัวเองมากเลยที่แบบมีคนตกแย่งกันเพื่อหนูเลย
ฮะ
ซาดิสที่สุด
หนูล้อเล่น
เราจะไม่ปล่อยให้ถึงเหตุการณ์นั้นรถไฟจะไม่ชนกัน
หรอ ถามดีกว่ายากไหมคะพี่ออมบทเมื่อกี้ที่เล่น
ฉากไหนคะ
ฉากที่แบบร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย
ที่ร้องไห้ป่ะ
จริงๆต้องบอกก่อนว่าเล่นเป็นตะหลิวคือยากเกือบทุกฉากตั้งแต่แรกๆเลยอะค่ะเพราะว่าเหมือนกับว่ามันเป็นอะไรที่ห่างไกลแล้วก็ดูแบบลดอายุไปเยอะเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับว่า
ค่ะ
ตัวจริงเราอะวุฒิภาวะเราระดับหนึ่งแล้วใช่ไหมแต่ว่าตัวละครมันต้องย้อนกลับไปถอยหลังไปอย่างเงี้ย
อ๋ออย่างนี้
ไม่รับรู้อะไรเท่าผู้ใหญ่แบบเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะค่อนข้างยากทุกฉาก
ต้องใสๆ
ใช
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะถามดีกว่าเขาต่อยกันขนาดนี้ชีวิตจริงถ้าเป็นพี่ออมเนี่ยพี่ออมจะเลือกใครระหว่างพี่ไมค์กับพี่เต๋า
่
นะ
เออ
อย่างนี้เขาเรียกว่าถาม
อันนี้คือเขาบังคับเลยนะต้องตอบ
เขาเรียกว่าถามแบบเสี้ยม
เลือกพี่พุทธได้ไหมคะ
เอ้ยต้องตอบนะต้องตอบ
เอ้ยไม่ได้พี่
เฮ้ย
คนนี้จอง
หนูไม่ชอบเด็ก
อ้าวโถ่เอ้ย
จบ
พูดเล่น
เอาเดี๋ยว
แล้วค่ะ
พูดเล่นพูดเล่น
ก่อนตอบก่อน
คุณผู้ชม
พูดเล่น
ให้แฟนๆเขาได้จิ้นกันต่อหน่อย
เฮ้ยอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน
เอาโหเป็นไง
เอ้ยไม่ได้นะพี่
ไม่แต่ตาม character เรานะ
ค่ะ
เราก็ต้องเลือกน้องเต๋า เพราะว่าน้องเต๋าใหม่กว่า
หน้าพิธีกรทั้งสองคนนี่คือแบบ
น้องเต๋าใหม่กว่า
อะไรนะ
ก็ตอบจริงๆด้วยนะแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าแล้วก็ในซีรีส์อ่ะใน
สาย
ค่ะ
เรื่องเนี่ยเราตกลงเราเลือกใครนะฮะ
ตะหลิวใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
คือจริงๆตะหลิวแน่ๆมาตั้งแต่ตอน1ถึงตอน20เลยค่ะ
อืม
รักเดียวใจเดียวมากใช่เป็นจุดมุ่งหมายของตัวละครเลย
อื ม
ใช่แล้วเอ๋ยได้ไปอ่านทวิตอะไรเงี้ยก็มีแต่คนบอกแบบ ถ้าเป็นฉันนะฉันจะชอบคิงมากเลย
อ่
อ้าวเห
อะไรเงี้
า
รอ
ยเพราะว่าคิงเขาแบบรักแล้วก็ดูแลตะหลิวอย่างดีเนาะ
ใช
อืม่
ประมาณนั้น
แต่เท็นเท็นนี่ปาดหน้าเค้ก
เทนเทนนี่มานิ่งๆก็ได้อะ
ใช่ไหม
อืมเขาว่า
<laughs> แต่ว่าพี่คิงเขาก็แบบสู้ยิบตาอะไรอย่าง
อ่
ใช
นี้
าก็ต้องทำคะแนนกันหน่อยนะครับอ่ะถามถึงกระแสตอบรับหน่อยดิมีแฟนๆจากแบบนานาประเทศเขาคอมเมนต์กันว่ายังไงบ้างกับ
่ ค่ะ
อือหือ
ซีรีส์เรื่องนี้ผลงานล่าสุดของออม
จริงๆแฟนๆต่างประเทศชอบมากๆเลยนะคะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็คือในประเทศจีนวันนี้ออมเพิ่งเห็นแบบแฟนคลับเขาส่งคล้ายๆกับโพสต์ เกี่ยวกับเรตติ้งในไหวป๋อ
อืมอืม
ในประเทศจีน
อืม
ครับ
ก็คือแบบเหมือนติด rank แบบติดชาร์ตอันดับหนึ่งของใช่แบบดีใจมากแล้วก็
ยัง
ค่ะ
ในหมวดของละครอะไรเงี้ยก็มียอดวิวอันดับหนึ่ง
อืม
อืม
250 ล้านวิวอ่ะ
สุดยอด
แล้วเราเพิ่งรู้แบบเฮ้ยดีใจมากเขาขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ให้การสนับสนุนนะคะ
ค่ะ
รวมถึงในไทยด้วยในไทยก็มีแฟนๆที่ดูกันเยอะเวลาเจอเราก็แบบตะหลิวตะหลิวอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม เหรอโอ้
อ๋อ
ใช่
ฟังแล้วก็น่าชื่นใจแทนจริงเนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็
อืม
on air อีกตอนหนึ่งแล้วตอนที่14นั่นเองเดี๋ยวเรามี
อืม
VTR ให้ดูด้วยเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
เชิญครับ
นั่นไง วันแรกในมหาลัยตะหลิวก็โดนรุ่นพี่แกล้งซะแล้ว
เจ็บเจ็บไม่สนอ่ะอย่ามาดราม่า
ดีนะ เท็นเท็นขี่ม้าขาวเข้ามาช่วยทัน เล่นเอาน้ำค้าง ควันออกหูเลยทีเดียว แล้วอย่างเงี้ยจะทำยังไงต่อละเนี่ย จะรักเธอให้ได้
โอ้โหนั่นเป็นตัวอย่างที่เราให้ได้ดูไปนิดนึงนะฮะเดี๋ยวคงได้ชมกันเต็มๆนะครับคุณผู้ชมครับก็ติดตามกันให้ดีกันละกันอีกคำถามหนึ่งได้ข่าวว่าเพิ่งจะไปพม่ากันมากับไมค์
ค่ะ
อ๋อใช่ค่ะพอดี
อืม
ไปทำอะไร
ไปทริปกับหนังสือ Honeymoon Travel อะค่ะไปถ่ายหนังสือแล้วก็
อื ม
เราอยากไปพม่าอยู่แล้วไม่เคยไป
อืมอืมอืม
ก็เลย
อืม
อืม
ได้ไปก็ไปไหว้พระ
ค่ะ
อืม
เสริมบุญกันไปอะไรเงี้ยค่ะได้ไปในหลายๆวัดเลย
ครับ
อื
แฟนๆก็ดีใจไหมเขาเห็นแล้วเขาดีใจไหม
มไปเมืองอะไรอะคะ
อ๋อแฟนๆดีใจค่ะคือตอนแรกเลยอะค่ะหนังสือถามว่าบอกว่าเอ้ยเนี่ยมีแฟนคลับพม่าไปรอด้วยคำถามแรกคือ
อืม อืม
อืม
หันไปมองหน้ากัน เรามีแฟนคลับพม่าด้วยเหรอ <laughs> ไม่รู้
เขารู้จักเราด้วยนะ
ใช่ค่ะพอไปถึงเขาก็เหมือนกับว่ารวมตัวกันที่เจดีชเวดากอง
อื ม ครับ
แล้วก็ไปเจอออมกับไม้แล้วก็เหมือนถ่ายรูปกันอะไร
อืม
อืม
อย่างเงี้ยค่ะก็เป็นครั้งแรกที่ได้เจอแฟนคลับพม่าด้วย
เขามาทักเราไงเขารู้สื่อสารอ๋อแต่เขาพูดภาษาอังกฤษเก่งกันอยู่แล้วนี่นะพวกเนี้ย
อืม
ดูอ๋อใช่ค่ะภาษาอังกฤษเก่งแล้วก็แบบมิงกะลาบาก็จะทักทาย
ใช่ไหม อ่า
อืมแต่ว่า
สวัสดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เห็นรูปในไอจีน่ารักมากเลยนะแบบมีปะแบบปะแป้งใช่ไหม
ใช่เราก็กลมกลืนไง
เขาเรียกแป้งอะไรนะเหลืองๆอะใช่ไหมที่ทำมาจากไม้
ธนาคามัน
โทษนะค
อ่
จากไม้ฝน
ะ
า
ฝนใช่ไหมเราก็แต่งตัวให้เนียนเป็นคนพม่า
อ่า
<laughs> ใช่เหมือนว่าเราก็ไปเราก็อยากแบบ สนุกเนาะแล้วก็แต่งตัวด้วยถ่าย
ครับ
ค่ะ
รูปไปวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
อืม
ก็ถือว่าสนุกอ่ะสุดท้ายนี้ให้พี่ออมฝากหน่อยดีกว่าสำหรับซีรีส์
ครับ
Kiss Me แล้วก็ผลงานพี่ออม
ครับผม
ค่ะ
ค่ะก็ฝากซีรีส์ Kiss Me นี่แหละค่ะรักล้นใจนายแกล้งจุ๊บนะคะตอนนี้ก็ตอนที่14
ค่ะ
ก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ดราม่าขึ้นเรื่อยๆนะคะก็
อืม
อืม
ฝากด้วยละกันทั้งแฟนๆชาวไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะรับรองว่า จากตอนนี้นะคะตอนที่14ถึง20เนี่ยจะมีความหลากหลาย
อันแน่
ค่ะ
จะต้องมีทั้งน้ำตาเสียงหัวเราะไม่อยากบอกแต่อยากให้ทุกคนรอชม
เฮ้ย
ไม่อยาก spoil
กันเองไม่อยาก spoil
พูดถึงขนาดนี้ก็ต้องติดตามกันให้ได้นะฮะ
อ่ะ ค่ะแล้วก็
ค่ะ
สุดท้ายมีอะไรนะกิจกรรมพิเศษที่จะให้ร่วมสนุกกันผ่านทาง
เออ ใช่
Instagram อะไรนะ
ใช่มันเป็นกิจกรรมเล็กๆที่ออมคิดขึ้นมากับแฟนคลับก็
อืม
ค่ะ
คือในเรื่องเราเล่นเป็นตะหลิวแล้วก็เลยคิดว่าให้แฟนๆเนี่ยช่วยกันถ่ายรูปกับตะหลิวหรืออะไร
ครับ
อ๋
ก็ได้
อ๋อ
ใช่แสดงความแบบครีเอทีฟออกมาแล้วก็แท็กเข้ามาใน
อ ค่ะ
IG ของเราแล้วก็แฮชแท็กตะหลิว and me
ครับ
อืม
ใช่แล้วรูปไหนเนี่ยพอเราเห็นแล้วเราคิดว่าถึงจังหวะเราจะมอบรางวัลอย่างเงี้ยเราก็จะคิดว่ามีรางวัลเล็กๆน้อยๆให้เป็นของขวัญให้กับ
ค่ะ
พอจะ
แฟนๆ
อืม
เผยได้ไหมว่ารางวัลที่เตรียมเอาไว้เนี่ยเป็นประเภทไหนอะกว้างๆก็ได้ฮะ
ก็อาจจะเป็นของที่ระลึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็น <laughs> ตะหลิวที่
อืม
ให้ตะหลิวอีกอันหนึ่ง
ไอ้ตะหลิวที่เราเซ็น
<laughs> อย่างนั้นจริงๆอ่ะ
จริงเหรอไม่อยากจะพูดเลยหนูไม่รู้ว่าแฟนเขาอยากได้หรือเปล่า
เดี๋ยวคงได้รู้กันนะฮะแต่ว่าขอให้มาร่วมสนุกกันในกิจกรรมนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ค่ะสนุกสนุก
นะครับอ่ะโอเคสุดท้ายนี้นะฮะเวลาเราก็หมดลงแล้วนะต้องขอบคุณออมมากเลยที่สละเวลามารู้สึกว่าช่วงนี้งานยุ่งจริงๆนึกว่าจะมาไม่ได้แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่
มา
ตอนแรกนึก
คุณผู้ชม
ทันพอดี
ว่ามาวันจันทร์เพราะว่าวันจันทร์เป็น Monday Kiss ใช่ไหมวันนี้มาเป็นวันอังคารแทน
ใช่ อาทิตย์นี้เราเลื่อนมานะเพื่อออมเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ยังไงก็แฟนๆก็คงได้ เจอกับออมแล้วนะฮะผ่านทางรายการ True Insider นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณออมมากนะครับสวัสดี
ค่ะ
ค่ะขอบคุณเช่น
จ้าสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กันค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วก็ต้องขอบพระคุณคุณผู้ชมด้วยนะครับที่ติดตามรายการเรามาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายการที่จะพาคุณผู้ชมเดินทางเข้าสู่โลกของวงการบันเทิงทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังนะครับรับประกันว่าทุกเรื่องที่คุณไม่รู้คุณจะได้รู้ที่นี่จนคุณต้องหยุดและฟังผมวิรพุทธ
ค่ะ เอ๋ยสุธาดา
ออมสุชาค่ะ
ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบาย